แล้วเราก็มาต่อกันอีกเมนูหนึ่ง ข้าวมันไก่ทอด ดูข้าวดูข้าวดูสีข้าว โอ้โหเรียงเม็ด สูตรของทางร้านนะครับ ข้าวเปล่าๆก็มีรสชาติอร่อยแล้วครับ บอกเลยเด็กๆชอบมากโคตรอร่อยอ่ะ ดู
มีเนื้อไก่หนามากเลยเนาะ
ข้าวมันไก่นะข้าวมันไก่นะโอ้โหดูหนาๆเลยนะราดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเขาแล้วครับ
นี่เขามีอย่างนี้ให้ด้วยนะ
นี่มีด้วยนี่ใครชอบก็จัดได้เลย พี่เลยนี่ครับน้ำซุป ตัวอ้วนไม่ต้นนะไม่ร้อนนะ มาลองบอกเลยมาลองเจ๋ง
เขาเปิดทุกวันไหม
ต้องถามเขาเดี๋ยวเราจะแจ้งเวลาไว้